ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี บรรยากาศทางท้องทุ่งนายโสธร ยโสธรพี่น้องผม บ้านอ้ายแหยมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ หญ้ากับข้าวพอๆ กันพี่น้องผม บัดหาเกี่ยวแล้ว มันก็คือสิเป่าออกอยู่ดอกติ ใบหญ้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มาหาเสี่ยก๊อต ว่าสิมายามบ่วง ก็อยากได้หนูขนแดงล่ะ จะว่ามาสวย เฮ้ย ได้อย่างเสียอย่างพี่น้องเอ้ย เอา งัวไปไสเบิด บ่แม่นงัวเสียแล้วบ่พี่น้อง ฮะ คนมาลักงัวบ่ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มันขาดได้จังได๋ บ่าวมีเหลือเสีย ลวดเบอร์ 15 สองเส้นฟันใส่กัน มันขาด มันขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหลือใจเด้พี่น้อง บ่าวมีเว้าซื่อๆ ซะ มันบ่น่าเสียแหม เหลืออกเหลือใจนี่คือเหตุการณ์จังซี่ ผู้ใดบ่พ้อบ่ฮู้ดอก เบอร์ 15 ขาดสองหลัง เบอร์ 14 ขาดหลังหนึ่ง คันหนูพุกธรรมดามันบ่น่าสิเอาขาดได้นะ บ่าวมีก็เข้าใจอยู่ดอกว่าหยัง พี่น้องก็ต้องเข้าใจ บอกวิธีมาพี่น้องบาดนี้ จั่นก็บ่ลั่นเด้อครับเด้อ จั่นก็บ่ลั่น มีแต่ขัวแซ่บแท้นี่ ไปพี่น้องผม มันเบิดกำลังใจสิยามได้บ่วงก็ได้ ไป หายามบ่วงเสียก่อน หายามบ่วงเล่นก่อนเด้อ ครับ นะ นี่แหละเจ้าของนาเฮา เดี๋ยวต่อไปบ่าวมีสิมานอนเฝ้าเองเลยบาดนี้ เห็นหูไป โอ้ย ก็เกินไปพี่น้องผม ห้วย หลังแรก เอ้า หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องผม หมุนอุ้ยปุ้ย มึงละ เอ้า พี่น้องว่าอีหยังวะ อีหยัง โอ้ย ห้อยเขาใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย บ่าวมีตกใจ ตกใจเพื่ออีหยังวะ พี่บ่วงเจ้าของ พุ้น บ่วงเจ้าของน่ะ โอ้ย หลังแรกก็มาเฮ็ดให้บ่าวมีหำเหลี่ยมเหรอ หมู่นั่น ห้อยใส่เบ็ดกบตัวพี่น้องนั่น ตาย มันมาสิหมานล่ะคันแนวนี่พี่น้อง จักใส่อยู่ไสเนี่ย ใส่หมวกโลดแล้ววะ เริ่ม คือมันหมุดหมัดจากหลังนั่นขาดซะละ บ่าวมีละบ่มีกำลังใจพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้หยังดอก มันบ่ไอ้นี่ อยู่นี่มีบ่ มีจักหลังพอได้ลุ้นบ่ มีอยู่หลังหนึ่งพี่น้องนั่น บ่ถืก ทางลุ่มเด้ ทางลุ่มเด้ มีบ่ ทางลุ่มบ่มี บ่มี ไป ทางนี้เด้ เปลี่ยนเอิดเติดมีแต่ฮู นี่เด้ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ยี่ฮ่าฮ่าฮ่า ยี่ฮ่าฮ่า ยี่ฮ่าฮ่า ยี่ฮ่า เป็นกิโลพี่น้องผม เป็นกิโลพี่น้องผม ตัวนี้บ่าวมีบอกได้เลยเป็นกิโล บาทาลูบพักอย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องผม บาทาลูบพักอย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยว เดี๋ยว กัดอยู่ มันก็ดันหลาย มันก็ดันหลาย มันก็ใจสิขาดซั่นตั๊วล่ะ บ่าวมีใช้วิธีปักสามหลังพี่น้องผม ตามที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม เพราะว่ามันเป็นคลองมาจังซี่ แล้วก็เป็นคลองมาจังซี่ แล้วก็เป็นคลองตัดไปหั่น มันสิเป็นสามเหลี่ยมทองคำ แล้วก็นี่คลองไปพี่น้อง นี่คลองไปของมันเนาะครับเนาะ มันก็สิมานี่ มันสิแล่นไปนี่ มันสิมานี่ มันก็สิแล่นวน มันก็สิมานี่ นี่แหละครับ หลักการหางหนูแบบง่ายๆ สไตล์บ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เฮ็ดสั้นๆ ให้พี่น้องเห็น บ่ยามต่อแล้ว เอาซ้ำนี่ เคียดให้หนูขนแดง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม หมายนี่ยกครัวแน่นอน เพราะว่าได้ 12 ตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โลหนึ่งแล้วก็ คันมันสิมีอีกก็ต้องเอาต่อไป แต่ว่าความหมายของบ่าวมีคือบ่าวมีอยากได้หนูที่มันตัวใหญ่กว่าหนูตัวนี้นะ บักกิโลนี่ มันขาดไป บ่มีอารมณ์อยากยามบ่วงต่อเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากะต้องเฮ็ดต่อ เพราะว่าหมายมันดีนี่ หมู่นี่ มีแต่ฮูหนู ขวยหนู ฮูหนูแม่นเบิดพี่น้องผม หมู่นี่ นี่ ต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ เอา ไปพี่น้องผม เก็บกู้ซากออก อย่าสิซ่าอยู่ใหญ่ เอายากตัวครับนี่ ขาด คันเฮาดึงนี่คือขาดอย่างเดียว คนที่เอาบ่เป็นก็เอาบ่เป็นเลยเด้ คนที่เอาบ่เป็นก็คือเอาบ่เป็นเลย เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม เอาซ้ำนี่เดี๋ยวบางทีบทเบิ่งที่โหดร้ายทารุณเกินไป แต่ว่าบักเอฟพี่น้องผม เป็นกิโลพี่น้องผม เป็นกิโลตัวนี้ สุดยอดจังหวะฝีมือพี่น้องผม